สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดหาดใหญ่ไหม หรือว่าไก่ทอดไม่ถึงหาดใหญ่กันดีครับ <laughs> สิ่งแรกที่เตรียมก็คือตัวนี้กระเทียมครับผม รากผักชีครับนี่ ผักชีเม็ดครับคั่วเสร็จเรียบร้อยครับคั่วให้หอมนะครับคราวนี้ก็โขลกโขลกปรุงรสด้วยผงชูรสครับ ต่อไปเป็นน้ำตาลครับผม น้ำตาล แล้วก็เกลือเม็ดครับนี่เกลือเม็ดนิดหนึ่งโขลกเข้าไปครับโขลกเข้าไปโขลกให้ละเอียดไปเลยครับพอโขลกเสร็จปุ๊บเราก็จะมาตักใส่ไก่ของเรากันเลยครับเราจะหมักไว้ประมาณหนึ่งคืนครับผมนี่ตักใส่ไปเสร็จเรียบร้อยจะปรุงรสอีกสักหน่อยด้วยนี่ครับพริกไทยครับพริกไทยป่นครับซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสปรุงรสครับผมไม่ใส่เกลือแล้วครับเมื่อกี้เราโขลกเกลือเม็ดไปแล้วครับเรียบร้อยหมักไว้หนึ่งคืนนะครับหลังจากนั้นเราก็มาทำการทอดได้เลยครับตรงนี้ไก่เราเอาไปชุบๆเลยครับแหมไม่ต้องหมักในไก่นะครับนี่แค่ชุบๆนะครับคลุกๆหรือชุบดี <laughs> มาแล้วก็ไปทอดครับแต่ว่าไม่ต้องรีบพลิกก็ได้นะครับปล่อยให้เขาสักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยพลิกก็ได้ครับนี่มาเดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อยครับว่าสีสันเป็นไงบ้างครับที่อยู่ในเตาอ๋ออีกสักแป๊บหนึ่งครับนี่ถ้าฟองเยอะขนาดนั้นนะแสดงยังไม่สุกครับตอนนี้เรียบร้อยครับมาเตรียมสะเด็ดน้ำมันครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเสิร์ฟใส่ชามกันแล้วนี่เรียบร้อยหนึ่งชุดครับกันเราเหลืออีกหนึ่งชุดครับที่อยู่ในในชามอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปทานกันได้เลยครับ